990,000 คนดู 1 ล้านคนดู 1 ล้านคนดู
โอ้ my god
Oh my god
เยอะสุดในโลกอ่ะ
เก่งมาก
อะไรเนี่ย
อุ้ยลงถึงจุดนี้แล้วนะครับทุกคน
เดี๋ยวเราขายดีท็อกกันต่อค่ะ
เดี๋ยวมีดีท็อกนะคะเดี๋ยวมีดี
เดี๋ยวเราขายไฟเบอร์กันต่อค่ะ
มินิคลาสสิกก่อนค่ะมินิคลาสสิกก่อนค่ะอันนี้แอดหมดหรือยังนะ
ค่ะอะไรคะ
แอดหมดหรือยัง
คะมินิคลาสสิกคือกล่องนี้
นี่เหรอครับ
ใช่อ่ะมินิคลาสสิก พี่หน่อยของให้พร้อมหรือเปล่าเอาให้
แม่หน่อยขอหมดบริษัทนะแม่นะ
โอ้ขอบคุณที่ตอบชมมา
โอ้ย1 ล้านคนดู
มา ครบบริษัทนะคะจะเขาดาวพร้อมกันค่ะหมดบริษัทนะแม่
สุดมากทุกคน
หมดบริษัทนะคะ
สถิตินี้
ตอนนี้เขาเหงื่อตกแล้วเนี่ยค่ะ
เรามาพูดสถิติกันค่ะ ทุกคนตอนนี้คนดูของพวกเราทุบสถิติโลกนะคะ1 ล้านคนดูค่ะ
เย้
มากที่สุดในโลกเลยนะครับอันนี้ยืนยันจากทีม TikTok เลย
โอ้ พี่อ้ำพี่อ้ำ
เกิดบารมีพี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
ว่า
เอาหมดบริษัทยังคะผมจะได้จับเวลาค่ะ
มาดามฟินหมดแล้วค่ะ
มาดามฟินหมดบริษัทเรามานับเขาดาว5 นาทีสุดท้ายของมาดามฟิน หมดบริษัทย้ำคำว่าหมดบริษัทนะคะบูมขอจับเวลา5 นาทีสุดท้ายสำหรับการกดตะกร้าค่ะ เอาง่ายๆค่ะไม่ต้องรีวิวค่ะแค่แม่อ้ำยิ้มอย่างเดียวพอค่ะแม่ อ่ะ อ้าว มา
เฮ้ยอยากเป็นพี่อ้ำมา
โอ้77 ล้านบาทแล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตะกร้าไหนเหลือใช้คำว่ากดเลยนะคะไม่ต้องรอนะคะเพราะว่าถ้าหมดแล้วคือหมดบริษัทจริงๆค่ะ
สุดยอดครับสุดยอดขอบคุณทีมมาดามฟินมากครับ
สุดยอดนะคะขอบคุณทีมมาดามฟินมากๆเลยขอบคุณแม่ทรายค่ะ
คือต้องบอกว่ามาดามฟินอ่ะเขาทำการตลาดแล้วก็เป็นชื่อที่รู้จักกันมานานแล้วครับอย่างที่บอกว่าผมเกิดมาก็รู้จักแล้วนะครับมาดามฟินแล้ววันนี้ขอบคุณมาก ครับขอบคุณมากที่มาจัดโปรพิเศษให้ในไลฟ์เราครับ
แล้ว คือ ครอบครัวพวกเราไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายยูจินจาย่าหรือว่ายูเจอนะคะ
เดี๋ยว ออยมองอยู่
พูดเลยว่าพวกเราแบบต้มกินทุกวันเลยนะคะ
ตัวครับ มาถึง ไข่ต้มครับ
ตอนนี้ไปที่78 ล้านแล้วนะคะ
โอ้ ยไม่ใช่แค่1 ล้านนะครับตอนนี้1,100,000 คนดูครับ
1,100,000 คนดูค่ะ
มาสร้างสถิติขึ้นไปเรื่อยๆครับทุกคน
ตายแล้วอะไรวะ
ไม่รู้เมื่อไหร่จะล้มได้ 1,100,000 คนดูอ่ะ
5 นาทีนี้เรามาดูว่ามาดามฟินจะปิดยอดของพี่อ้ำแบรนด์แรกวันนี้ได้กี่ล้าน
ครับ
นะคะ
80 ล้านถึงไหมครับมีของถึงไหมครับตอนนี้
พีทมีของขายปะเนี่ย
ไม่มีครับ
พี่อ้ำคะโรงงานอ่ะเขาสามารถผลิตสินค้าให้พี่อ้ำภายใน
พี่ชายขาทำตอนนี้เลย ผลิต
ภายใน
แค่
ตอนนี้เลยพี่ชาย
วันเดียวได้ไหมคะ
1 เดือนเองเพราะฉะนั้นพี่อ้ำจอง
บอกน้องๆขับรถ
แป้งกับกันแดด
คิว ทำสินค้าตัวเองมาขายกับหนูอีกสักหน่อยได้ไหมคะทำเอง
เอาขึ้นเลยเอาดันขึ้นแล้วขึ้นแล้วแป้ง
ได้ค่ะ
คนเดียวไปเลยค่ะ
กับกันแดด
วันปิดหมดเลยค่ะ
ทุกคนตอนนี้เหลือแป้งกันแดดนะคะกดได้แค่นี้จริงๆค่ะหมดแล้วทุกอย่างเกลี้ยงแล้ว
นี่เหรอคะ
หมดแล้วค่ะเหลือแต่
นะคะแป้งกับกันแดดบูนั้นหมด
อันไหนแม่
แล้วบล็อกเขียวด้วยค่ะบล็อกเขียว
แล้วกันแดดอยู่ไหนอะแม่
บล็อกสีเขียว
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ
ยังมีอยู่ใช่ไหมคะใช่
อันนี้ยังมีอยู่
อันนี้ยังมีครับ
อันนี้ยัง
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ
ผมบอกแล้ว
แล้วบล็อกม่วงล่ะคะ
พร้อมซื้อมากตอนนี้นะคน
เราต้องขายเสื้อผ้ากันแล้ว
อันนี้หมดยังคะ อันนี้หมดยังคะ
เหลือแป้งกับกันแดด
อ่ะแป้ง อันนี้เหรอจ๊ะ
เจ้าแม่โซเอาของเมืองไทยนะครับตอนนี้
แป้งกับกันแดดให้
เอา
จะไม่โซเอาจะไม่
เจ้าแม่โซเอา
พีทไม่มี
สายยาดีมากเลย
อันนี้หมดแล้ว
หมดทุก
เจ้า
ค่ะพี่
ทุกคน
อย่างแล้วค่ะ
แม่โซเอาครับพี่อ้ำ
เหลือแป้งกันแดดนะคะกดได้นะคะแป้งกันแดดยังกดได้ค่ะวันนี้ปลอดภัยค่ะ
ทุกคนจ๋าอีก 2 นาที 40 วินาทีจ้า ทุกคนตะกร้าตอนนี้เหลืออะไรบอกเลยนะคะว่ามาดามฟินไม่เคยจัดโปรโมชั่นนี้
ใช่ค่ะ
กดไปก่อนแล้วค่อยไปศึกษาวิธีการใช้เอาค่ะ กดไปก่อนนะกดไปก่อน
ทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทรายกับมาดามฟินแล้วก็พี่อ้ำนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยที่แบบ
ขอบคุณครับพี่สาย
ยังค่ะขอบคุณไว้ก่อนตื่น
ยัง
อ๋อโอเค
เต้นไง เดี๋ยวช่วยพี่อ้ำขายไฟเบอร์ต่อค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ชายนะ
เย้
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากชอบมาก
พี่เอ สุดยอดเลยพี่ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนี่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเร็ว
เมื่อวานอ่ะเราซื้อ ambulance ไป2 คันวันนี้ขอซื้อ ambulance เพิ่มอีก3 คันนะคะ
เฮ้
ขอบคุณบารมีพี่อ้ำที่ทำให้ซื้อ ambulance ช่วยเหลือคนอีก3 คันตอนนี้เรารวมเป็น 5 คัน
น้องเดนนี่
ครับ
เดี๋ยวพี่สายช่วยคันหนึ่งค่ะ
ว้าว สาธ
ร่วมบุญดุ้วยกันค่ะร่วมบุญด้วยกันพี่อ้ำ
ขอบคุณครับสาธุครับพี่
สาธุค่ะสาธุค่ะ
เกิดมาชาติหน้าจะได้เจอกันอีกครับ
สาธุ
หรือว่าเราจะซื้ออะไรให้คนดูซื้อบ้าน100 ล้านอะไรอย่างเงี้ยอะไรตื่นเต้นเลยโอ้ย
ซื้อให้พี่สายก่อนบ้าน100 ล้าน
อุ้ยจะ80 ล้านแล้วครับตอนนี้
80 ล้านค่ะ
ไม่โดนไม่โดน
โดนไหมครับโดนไหมครับ
ไม่โดนค่ะไม่โดนค่ะดื่มน้ำไหมคะ
อุ้ยเดี๋ยวไฟเบอร์ขึ้นตัว100 ล้านแน่นอนเลย
ไม่เอาทำ
เตรียมของแล้ว พี่เอนะ
ตอนนี้กี่นาทีแล้วครับ
มายงชิดมีไหมครับพี่มายงชิด
ตอนนี้อีก1 นาที
1 นาทีสุดท้ายนะคะของมาดามฟินนะคะ 1นาทีสุดท้ายของมาดามฟินค่ะ
10 วิค่ะอีก1 นาทีสุดท้ายนะคะ กดไปก่อนค่ะเชื่อบูมนะคะกดไปก่อนค่ะ
ตอนนี้มีอะไรกดไปก่อนนะคะ
คุ้มค่ะคุ้มแน่นอนแล้วก็วิธีการใช้ค่อยไปหาวิธีการใช้เอาทีหลัง
ใช่ค่ะ
นะคะกดไปก่อนค่ะ
ขอบคุณมาดามฟินมากวันนี้ให้เราได้มาเจอกันนะครับพี่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะดีใจที่ได้เจอนะคะ
ขอบมากเลย แล้วก็ได้สร้างบริษัทนะครับ
ใช่
ตอนนี้
และเขาดาว1นาทีสุด
ใช่ค่ะ
40 วิสุดท้ายกับมาดามฟินค่ะ โอ้ my god
รีบกดนะครับยังมีตะกร้าไหนนะครับใครอยาก support นะครับพวกเรานะครับจิ้มตะกร้าตอนนี้นะครับยังมีตะกร้าไหนเหลืออยู่ลองเลือกดูนะครับชอบตัวไหนก็
ใช่ค่ะ
จิ้มตะกร้านั้นนะครับผมบอกเลยว่าน้ำหอมมาดามฟินหอมทุกขวดหอมทุกหยดนะครับ
ค่ะ
ขายดีมากๆครับพี่ขายไปกี่ล้านขวดแล้วโอ้โหแบบ
โอ้
12 ปีแล้วค่ะมาดามฟิน 12 ปีแล้วค่ะ
ยาวนานมากๆใช่ครับ 12 ปีครับ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เก่งครับคือการที่ว่าสินค้าที่จะขึ้นแล้วขายได้ขนาดนี้นะครับมันรวมไปด้วยองค์ประกอบหลายอย่างนะครับไม่ใช่แค่แบบว่าเพราะว่าไลน์นี้หรือว่าอะไรนะมันต้องแบบการทำการตลาดของแบรนด์นะครับแบรนด์ตัวเองที่รู้จักแล้วก็ราคาที่คุ้มให้ลูกค้าพอใจที่จะซื้อด้วยครับ
หนึ่งเอาหมดเวลาค่ะ
กัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาคิดไปพร้อมกันเลยนะคะเพราะเราต้องเลียวนิดนึงค่ะ
เรามาคิดไปพร้อมกัน
คิดค่าเสียหายครับ
ของพี่การอาจจะเป็นบวกยอดออเดอร์ของเราจะเป็นบวกยอดพี่ทราย
อุ้ยตื่นเต้นหน่อยจะกี่บ้านเนี่ย
หนูจะไม่เอาตะกร้าลงเพื่อ offer พี่ทรายนะคะก็คือในระหว่างที่เราบวกยอดเนี่ยยอดที่ทั้งที่เหลือทั้งหมดหลังจากนี้ก็เป็นของพี่ทรายได้หมดเลยโอเคมา
อ่ะขอบคุณค่ะ
เริ่มนะคะพี่กันยอดออเดอร์นะ
ลุ้นมาก
8,500 ออเดอร์
ที่หนูตั้งกับพี่อ้ำไว้หนูขอพี่อ้ำไว้30
คิดว่าจะหมดไหม
ล้านที่คุยกับพี่อ้ำไว้ว่าพี่อ้ำวันนี้หนูขอแบบ30
อืม ไปตั้งแต่ 2 นาทีแรกครับ
3,000 ออเดอร์ เดี๋ยว ตัวสับพังค่ะ
อ้ำขอบคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยว
ขอบคุณพี่อ้ำมาก
รักพี่อ้ำรักพี่อ้ำตอนนี้คอมเมนต์รักพี่อ้ำรักพี่อ้ำใช่ครับผมก็รักครับ
มาช่องอะไรจะ 4,000 ออเดอร์ค่ะ
รอลุ้นยอดนะครับว่า จะทำยอดไปเท่าไหร่นะครับมาดามฟิน
5,000ออโอ้ย
5,000
หนึ่ง
ตื่นเต้นกันใหญ่
เอาใหม่ได้ไหมคะพี่อย่าเพิ่งเล่นตะกร้าออกนะคะไปถึงเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่นะคะ
เขากำลังสรุปยอดพี่ตื่นเต้น
เอาใหม่
เอาใหม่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 9,000 ออเดอร์
9,000 ออเดอร์ค่ะ
4,000 ออเดอร์
4,000 ออเดอร์ค่ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย หนึ่งหนึ่ง
บูมก็จะได้มีตังค์ไปซื้ออาหารมา
โอ้ย
ใช่
บวก
ไม่หัวอกเดียวกันเนี่ยนั่งคุยกันเรื่องหมา
สามคน
นั่งคุยกันเรื่องหมาสามคน
5,000 ออเดอร์
ที่บ้านมีแต่หมา
5,000 ออเดอร์ค่ะ
โอ้สาธุด้วยครับพี่อ้ำ
เอามาจากวัด
ดีมากครับ
มีแต่เลี้ยงหมามาวัดค่ะ
ที่คุยกันรู้เรื่องสามคน
700 ออเดอร์
700 ออ
นะคือเรื่องหมา
เลี้ยงหมา
เดอร์ค่ะ
อืม ผมขอข้าวแกงด้วยนะ
2,000 ออเดอร์
ไปหามาแถวข้างทางมาเลี้ยงดีกว่า
2,000 ออเดอร์จ้ะ
อืมผมรู้สึกว่าอยากไปหาหมาแบบที่แถว
300ออเดอร์
300 ออเดอร์จ้ะ
จะได้มีคนเลี้ยงมาเลี้ยง
อืม
ให้อาหารแต่ว่าผมมีอาหารหมาไว้หลังรถตลอดเวลาเจอหมาจรจัด
อืม
5,000ออเดอร์
ก็ให้อาหาร
5,000 ออเดอร์จ้ะ
7,000 ออเดอร์
7,000 ออเดอร์จ้ะ
บีบหัวใจมากค่ะ
คนลุกคนลุก คนลุกคนพอง
พี่มดโทรมาก่อนที่จะไลฟ์กับพี่อ้ำ
เมื่อกี้กี่พันออเดอร์นะ
อ้ำ
7,000 ค่ะ
วันนี้ขอให้แบบให้อ้ำสร้างประวัติศาสตร์นะพี่มดดำอะค่ะ
จริงๆครับ
ใช่
สร้างทั้งยอดและคน
เหี้ย
ทั้งยอดขายแล้วก็ยอดคนดูเลยครับวันนี้
ไม่คิดเลยอ่ะ
ทะลุทะลวง
ตอนนี้เรากำลังคิดยอดสดๆกันอยู่นะจ๊ะทุกคน
เมื่อกี้กี่ออเดอร์นะพี่กัน
7,000 จ้ะ
7,000มาจากอะไรนะก่อนหน้า 7,000มีอะไร
5,000 จ้ะ
โอ้โหมันไปไวจนแบบ โอเค
ตอนนี้ยอดมันไหลเรื่อยๆเร่งรีบ
7,000มาจาก ชิบหายแล้วโอเค
ๆพี่อ้ำบอกว่าออกคลิปเสร็จแล้วโทร
8,000 ออเดอร์
8,000 ออเดอร์จ้ะ
มา
เมื่อยไหมครับ
ไม่เมื่อยค่ะ
7,000ออเดอร์
พี่อ้ำบอกคลิปเสร็จแล้ว
7,000 ออเดอร์จ้ะ
ทักมา
50,000 ออเดอร์
50,000 ออเดอร์จ้ะ
อุ้ย 50,000แล้วพี่ชาย
แล้วก็10,000 ออเดอร์ค่ะ
60,000 แล้วครับพี่
10,000 ออเดอร์จ้ะ
เดี๋ยวเอาค่ะ
แค่นี้นะคะ
เป็นแล้วว่า
กด
หมื่นแล้ว
เท่ากับเลยจ้ะ
กดเท่ากับก่อนแล้วแจ้งพร้อมกันค่ะอย่าเพิ่งให้แม่เห็น
โอเค
โอ้โห
ว่าค่ะ
ได้ทั้งหมดนะคะ
ได้ทั้งหมดคือ
108,000 ออเดอร์
จำนวนเงิน
จำนวนเงิน60 ล้านบาท
60 ล้านบาทค่ะ60 ล้านบาทกับมาดามฟินค่ะ60 ล้านบาทค่ะ
สุดยอดครับพี่ชายสุดยอดมาก
สุดยอดค่ะ
ขออนุญาตนะคะพี่ชาย
ดีใจด้วยมาก
พี่สาย
ขออนุญาตค่าคอม
คิดค่าคอมอะค่าคอมเจนนี่ค่ะค่าคอมเจนนี่
ค่าคอมเจนนี่180,000นะคะ
ฟังข่าวร้ายครับพี่
ตอนนี้มันไหลไป120,000แล้วแต่หนูคิดเท่าเดิม
ขอบคุณนะคะ
คูณ50,000ไม่ลดนะคะพี่อ้ำ
ค่ะ
พวกเราได้ค่าคอมทั้งหมด5,400,000 บาท
โอ้
นะครับแล้วก็ยอดนี้นะเราจะเอาไปซื้อรถ ambulance
3 คัน
3 คัน
เย่
พี่ชายหนึ่งพวกเราสอง
แล้วก็
เย
ขอบคุณครั่บ
โอ้ยสาธุสาธุสาธุ
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ค่ะหมดบริษัทค่ะมาดามฟินหมดบริษัทค่ะ
สาธุ
เดี๋ยวถ่ายคลิปสรุปยอด
ค่ะคลิปสรุปยอดค่ะ
10 นาทีเนาะ
10 นาทีจ้ะ
มาดามฟินกับพี่อ้ำพัชราภานะคะ10 นาที 108,000 ออเดอร์60 ล้านบาท
เย้
ยอดครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่พี่อ้ำจะขายมาดูว่าคืนนี้จะไปสุดที่ตรงไหนนะคะพี่เอสุภชัยมารอแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
ตาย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 
แม่หน่อยแอดหมดบริษัทยังคะแม่
เตรียมตัวเรียกว่าอ้ำร้อยล้านได้เลย
แอด พี่โมง
ครับ
หน่อยนะลูกนะ
แม่เอ หมดบริษัทนะลูกของหมดบริษัทนะ
ได้ฉีดยาเคไปด้วย
ฉีดเลยค่ะแม่มา
อันนี้ฉีดเพื่อครัวบ้านเองก่อนนะบูมนะโลมบะโลอยู่เนี่ย
ฮัลโหลได้เลยค่ะแม่ แม่มีมาให้ปักตะกร้าไหมคะ
ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวเก็บไว้
แม่ยังส่งไม่ได้
ไม่ต้องเก็บครับแม่ แม่มีอะไรหรอ
เดี๋ยว
ใช่ค่ะรวมเลยค่ะ
แม่เนาะเพราะเราใช้เงินเยอะนะแม่เนาะเดือนหนึ่งของเราแม่เนาะ
พี่อาร์ม ลุกไม่ค่อยไหว
เดี๋ยวพักแป๊บเดียวเพราะตอนนี้พี่เอค่ะพี่เอมารอก่อนเลยไหมคะคนดูจะได้
ได้เลย
เย
พุ่งๆ
ได้เล้ยค่ะได้เลยค่ะพี่เจนนี่ค่ะ
ตอนนี้คนดูเราอยู่ที่1,200,000 คนดูค่ะ ขอต้อนรับพี่เอค่ะ
ได้เลยค่ะพี่เจนนี่ค่ะพี่เดินอ้อมไหนดีครับพี่เจนนี่ค่ะ
เชิญค่ะ ดีค่ะไป
อ๋อสวัสดีนะคะพี่เจนนี่ค่ะเอาขอโทษนะคะ
พี่เอนั่ง
ได้ ค่ะสวัสดีค่ะพี่
ตรงไหนได้คะ
สวัสดีครับพี่เอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยตายแล้วพี่
นี่นะครับ
ได้เลยค่ะโอ้ยขาหนุ่ย
เอ รวยแล้ว60 ล้าน
โอ้ดีใจด้วยนะหนุ่ยนะโอ้พี่ดีใจมากเลยอ่ะ
รวยน้อย พี่หน่อย
นะ นะหนุ่ยนะดีใจ
พี่หน่อยจ๋า เอานมมาให้ยูจิเลี้ยง
เอานมมาย่างเอานมมาย่าง
จาย่า
ต่อเลยค่ะพี่อ้ำ
ฮะ
พี่อ้ำต่อเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
ต่อเลยครับพี่ต่อเลย
ต่อเลยค่ะพี่อ้ำจ๋า
มาเลยค่ะเย้ แม่หน่อยจ้าแม่หน่อยนั่งไหน ตรงไหนดีแม่
พี่ชายช่วยนั่งด้วยใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
น้ำหอมมาดามฟินมาขายด้วยได้ไหม
ใช่ขอดอก
พี่เอค่ะตอนนี้เมาท์มอยไปก่อนหนูขออัปเดต real time
ได้เลย
เมาท์มอยเรื่องอื่น
พี่เอเป็นคนที่ว่าถ้าผมคิดถึงอาหารใต้เมื่อไหร่ผมจะ
คิดถึงพี่เอใช่ไหม
ใช่พี่เอแล้วสั่ง
เป็นคนใต้จังหวัดเดียวกันเลยพี่อาร์มเอ้ย
เดี๋ยวนะครับ
หมดเลยเอ็นดูเอ็นดู
เมื่อกี้ขึ้นล้านสองคนดูเลยเหรอ
พี่ยิวเคยทะเลาะกับพี่อ้ำกับคำว่าเอ็นดูมาแล้วนะ
ทำไมอ่ะพี่
คือแบบว่าแบบนี้ตอนนั้นอะไป เหมือนเพื่อนเศร้าๆอยู่อย่างเงี้ย พี่ไม่เป็นไรเลยกับพี่ชายนั่งตรงนี้เลยแล้วพี่ก็บอกว่าเขาได้เอ็นดู ขาวงานขาวดำกันอยู่แล้วพี่บอกว่าเอ็นดูจังเลยงานพี่หน่อยนี่แหละครับพี่อ้ำบอกเอ็นดูอะไรพี่อ้ำเขาไม่แจ้งเข้าใจคำว่าเอ็นดูอะไรเงี้ยคนใต้เวลามีอะไรเขาจะเอ็นดูแบบเหมือนกับสงสารนะพี่
ใช่ครับใช่ใช่ คนใต้จะพูดว่าเอ็นดูเอ็นดู
เอ็นดูเอ็นดู
เอ็นดู
น้องเจนนี่เข้าใจคำว่าเอ็นดูไหมลูกเอ็นดูพี่อ้ำช่วยอธิบายพี่อ้ำด้วยนะว่าเอ็นดูแปลว่า
รู้แล้วตอนนี้ที่รู้แล้วจ้าหน้าแตกไปเรียบร้อยแล้ว
พี่ชายมาพี่ชายมาพี่ชายเข้ามาใกล้ๆกับพี่ชาย
แม่นั่งตักหนูแม่เลยแม่ตายมานั่งตักโลก แล้วอย่ามาแล้วแม่ไปนะ มันไม่มีอะไร